โอเคผมสวัสดีครับผมกลับมาพบผม Phai Uptome Photo นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันผมเป็น fancase นะผมตัวนี้ผม Tsunami ครับผม1262ผมเป็นตัวสีขาวเนาะแต่กล่องเป็นสีดำก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันเลยเนาะข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้เนาะราคาประมาณ640 บาทผมที่ซื้อมาก็เป็นแพ็ค3เนาะผมใส่เครื่องพี่ชาย2ตัวแล้วก็ไปใส่เครื่องผมตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้รอบพัดลมอยู่ที่ 1,200 รอบผมบวกลบ 10% เป็นพัดลมขนาด 120 cm นะครับผม Airflow อยู่ที่ 55 CFM นะผมไม่มี Air Pressure บอกเนาะเป็นตัวนี้เป็นระบบ hydro bearing อะไรพวกนี้แหละที่มันบอกว่ามันจะเป็นเสียงเงียบครับผมก็อาจจะเงียบแหละแล้วก็ใช้งานได้งานผมประมาณ 40,000 กว่าชั่วโมงผมเป็นไฟ RGB 16.7 ล้านสีนะครับผมตัวนี้เชื่อมต่อได้กับบอร์ดหลายตัวมากเลยครับน่าจะทุกตัวเลยแหละทั้ง MSI Gigabyte ASUS อะไรพวกนี้ผมบลาบลาครับผมก็สายที่เขาให้มานะผมก็จะเป็นสายโมเล็กที่มากับกล่อง control เนาะแล้วก็จะมีรีโมทมาให้ผมสามารถปรับไฟได้ทั้งรีโมทหรือว่าเชื่อมต่อกับเมนบอร์ดซึ่งผมทำสายที่เสียบกับเมนบอร์ดไหม้ไปที่เรียบร้อยผมตอนนี้เราก็จะมารีวิวแบบปรับไฟที่ตัวรีโมทกันนะครับผมโอเคผมตอนนี้เราก็ได้ทำการเปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยผมนี่ก็จะเป็นสีสันที่ไฟเนาะก็ดูแค่ตรงนี้ผมซึ่งตรงนี้เป็นไฟที่ซื้อมาใหม่ไอไฟที่เคสไม่ต้องสนใจผมมันเป็นไฟที่ปรับไม่ได้ผมตรงนี้ผมนี่ก็เป็นสีสันของมันเนาะก็นี้เป็นผมตั้งไม่ได้ตั้งอะไรเลยดีกว่ามาไงคือเปิดมาเป็นไงเป็นงั้นเลยครับผมเดี๋ยวให้ลองดูรีโมทก่อนเลยครับผมนี่ครับหน้าตารีโมทเห็นไหมครับผมก็ลมค่อนข้างเย็นนะผมว่าเนี่ยลมดูดออกมาเยอะมากครับผมตรงนี้ผมก็จะเป็นนี่ครับให้ดูเลยนะตัว S นี่จะเป็นเพิ่มลด speed ครับผมส่วนตัว M นี่เป็นปรับโหมดครับอันนี้ก็เป็นปรับแสงผมเพิ่มลดได้9ระดับผมตรงนี้ก็เป็นไฟต่างๆผมตรงนี้ก็จะเป็นโหมดนะผมนี่ครับโหมดแรกเป็นเสียงเพลงครับผมโหมดที่2เป็นเสียงปืนนะผมโหมดที่3เป็นเอฟเฟกต์ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาตะลุยโหมดกันเลยดีกว่าครับผมจะกดปรับโหมดดูนะผมนี่ครับผมนี่ผมปรับใหม่รอบนึงนะ ปรับต่อไปครับ ก็เป็นโหมดประมาณนี้ผม เป็นไฟกระพริบเนาะ ปรับอีกครับ นี่ครับ อันนี้ผม กดปรับโหมดเลยนะ แล้วกดไปเรื่อยๆแล้วกันมันจะมีโหมดอะไรให้ดูมั่ง อันนี้เป็นวิ่งเหมือนอันนี้เลยครับ นี่ผม อันนี้ผมก็ไม่รู้ชื่อโหมดนะแต่ผมกดให้ดูเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับว่ามันจะทำงานยังไง อันนี้เป็นแบบนี้ผมบอกเลยว่าแบบเนี้ยสวย อันนี้สวยไหมครับผมรู้ว่าทุกคนสวยแน่นอน แล้วผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งตอนนี้เคสผมกับเคส พี่ผมเนี่ยมันอยู่ติดกันแล้วผมใช้รีโมทเนี่ย สัญญาณเครื่องเนี้ย สัญญาณรีโมทผมเนี่ยไปโดนอีกกล่องหนึ่งเนี่ยครับผมตอนเนี้ย <laughs> ปรับตามเลยครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ไฟเหมือนนี้นะมันจะเป็นปรับตามที่ไฟในกล่องอีกกล่องหนึ่งมีมาให้ผมเนี่ยผมปรับต่อนะ นี่ครับผม นี่ครับ ผมกดให้ดูเรื่อยๆเลยเนาะ เพิ่มไฟมาเรื่อยๆครับเยอะนะเนี่ยครับ ทุกคนว่าเยอะไหมผมว่าเยอะนะ อันนี้กลับมาหมวดแรกแล้วเดี๋ยวผมจะ ปรับเป็น auto ครับผมดูว่ามันจะ run ไปยังไง ตอนนี้ผมปรับเป็น auto นะ เห็นไหมครับ พอปรับเป็น auto มันค่อยๆเปลี่ยนสีเองแล้วผม น่าจะอยู่ที่ประมาณ6วิถึง7วิอันนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นสักหมวดหนึ่งแล้วผมจะเอาเป็นหมวดนี้แล้วผมจะลองลด speed ไฟดูนะครับผมลด speed การกระพริบดูผมว่ามันไม่ใช่ลด speed ไฟแบบที่เขาบอกแล้วแหละมันคือลด speed พัดลม ตอนนี้คือดับแล้วครับ <laughs> นี้เป็นลดแสงไฟผม นี่พอลดแสงไฟมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะผมว่าเดี๋ยวไปหมวดที่เรารอคอยกันเลยดีกว่าผมก็คือหมวด3หมวดหลักที่เป็นคลื่นเสียงนะครับโอเคผมต่อมานะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาปรับหมวดกันเลยผมเห็นไหมครับตอนนี้ผมปรับไปหมวดเสียงเพลงดูนะครับผมซึ่งมันก็จับเสียงผมด้วยเห็นไหม พอผมหยุดพูด ปั๊บ เห็นไหมครับ ก็นี่แหละครับหมวดของมันเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากผมถ้าอยากจะให้ดูหมวดนี้ชัดๆจริงๆผมต้องลดแสงไฟมาเพื่อให้มันกระพริบช้าๆแบบนี้เลยครับเห็นไหมมันถึงจะดูออกเนาะถ้าเราไปปรับสุดจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังเลยครับผมเป็นเพลงฟรีเนาะ แล้วดูมันกระพริบกันครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับหมวดแรกเดี๋ยวเราไปหมวดที่2กันเลยครับโอเคตอนนี้เรามาอยู่หมวดที่2แล้วเห็นไหมครับผมโอเคดูนะครับ เห็นไหมพอเราไม่พูดอะไรหรือไม่มีเสียงปืนนะผม มันก็จะไม่หมุน เห็นไหมครับไฟมันก็จะไม่กระพริบ เราจะไปดูจังหวะยิงกันเลยครับ นี่ครับผมเห็นไหม ครับผม ยิงปั๊บมันจะ ไฟกระพริบครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปหมวดที่3กันเลยหมวดที่3นี้ผมบอกเลยว่าเสียงปืนมันก็เอา เป็นหมวดนี้ครับผม ตอนแรกไฟมันจะปกติใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอเรา ยิงปืนลองดูนะครับผมพอเรายิงปืนแล้วดูไฟมันกระพริบนะ นี่ครับผมก็3หมวดครับผมที่มีมาให้ครับผมเดี๋ยวผมลองปรับไปเป็นสีแดงผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมอันนี้ก็ปรับสี custom นะผม ที่เขามีมาให้ในรีโมทเนาะ ซึ่งผมจะให้ดูอะไรบางอย่างผมจะให้ทุกคนดูอะไรบางอย่าง เครื่องขวาเป็นคอมผมใช่ไหม แล้วเครื่องซ้ายเป็นคอมพี่ผม ดูนะผมจะปรับเป็นสีเขียว <laughs> รีโมทมาทะลุเครื่องกันเลยครับผมมันไปจับ control ทั้งสองเครื่องกันเลย ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการรีวิว fancase นะผมก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมคนทำคลิปนะผมแล้วก็ถ้าให้ดีก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับผมขอบคุณครับ